สวัสดีครับ เก็บมาเล่าให้ฟัง วันนี้นำเสนอเรื่อง งูกับเลื่อย งูตัวหนึ่ง เลื้อยเข้าไปในโรงไม้ มันไถลเลื้อยข้ามเลื่อยใบหนึ่ง มันเจ็บปวดมาก เลยหันหัวแว้งฉกกัดเลื่อย แต่กลับทำให้ปากมันเป็นแผลเวอะหวะ และโดยไม่ได้ยั้งคิด มันกลับเข้าใจว่า มันกำลังถูกจู่โจมโดยเลื่อยนั้น มันจึงตัดสินใจ เลื้อยโอบรอบตัวเลื่อย แล้วจัดการรัดเจ้าเลื่อยอย่างเต็มกำลัง แต่สิ่งที่ได้คือ มันกลับถูกเลื่อยฆ่ามันตายในที่สุด ในบางครั้งเราโต้ตอบความโกรธด้วยการคิดทำร้ายคนคนนั้น แต่เราไม่ได้ฉุกคิดเลยว่า ในที่สุดแล้ว เรากลับกำลังทำร้ายตัวเองอยู่ ในชีวิตจริง บางทีมันอาจจะดีกว่า ถ้าเราไม่สนใจต่อสิ่งที่กำลังเกิดขึ้น ไม่สนใจคนพวกนั้น ไม่สนใจพฤติกรรมเหล่านั้น แม้แต่คำพูดของพวกเขา ในบางครั้งมันจะดีสักกว่า หากเราไม่โต้ตอบ เพราะมันอาจจะไม่ใช่แค่ได้ผลลัพธ์ที่เลวร้าย แต่อาจเป็นภัยที่ร้ายแรงขั้นถึงชีวิตกันเลยทีเดียว อย่าปล่อยให้ความโกรธครอบงำชีวิตคุณ แต่กลับเป็นความรักที่อยู่เหนือทุกสิ่ง จงยิ้มเข้าไว้ แผ่ความสุขในตัวคุณออกไป นี่คือกฎของธรรมชาติ อาหารที่เรากินจะถูกย่อยและถูกขับออกไปภายใน 24 ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นเราจะป่วย น้ำที่เรากินเข้าสู่ภายในร่างกายจะถูกขับออกมาในอีก 4 ชั่วโมง ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สบาย อากาศที่เราหายใจเข้าไป จะถูกดันออกมาในเวลาแค่ 1 นาที ไม่เช่นนั้นเราจะตาย แล้วนับประสาอะไรกับอารมณ์ที่ไม่น่าพิสมัยต่างๆ เช่น ความโกรธ ความอาฆาตพยาบาท ความอิจฉาริษยา ความหวั่นไหวในจิตใจทั้งหลาย แต่เรากลับเก็บสิ่งพวกนี้ไว้กับเรา เป็นแรมเดือน แรมปี หากอารมณ์แย่ๆทั้งหลาย ยังไม่ถูกกำจัดออกไปจากใจของเรา มันก็จะกัดกร่อนจิตใจส่วนดี และทำให้ร่างกายนี้เจ็บป่วยตามไปด้วย เปรียบดังเรื่องที่เล่าให้ฟังนี้ งูกับเลื่อย